สวัสดีครับ นี่คือสว่านแบตนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะของจีนนะครับ เครื่องนี้นะครับ หัวจับดอกนะครับ เสียนะครับ ไอ้ฟันจับมันนะครับ ขึ้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ฝืดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เราทำการเปลี่ยนให้นะครับ เบื้องต้นเราก็เช็คแล้วนะครับเนี่ยครับ หัวจับดอกมันขึ้นไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะแกะน็อตข้างในหัวนะครับ เนี่ยน็อตตัวผู้ข้างในหัวนะครับ แล้วก็ จะทำการใส่หัวใหม่ลงไปนะครับ หัวใหม่เนี่ย มันจะไม่มีน็อตมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าของใครมีน็อตมา เราก็จะใส่น็อตกลับไป แต่ถ้าไม่มีน็อต เราจะหาน็อตให้สุดความสามารถนะครับ เพราะว่าน็อตมันเป็นเกลียวซ้ายนะครับ เราก็จะหาให้นะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆผมจะใส่กาวร้อนนะครับ แล้วก็ ไขไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะหาใส่ให้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ เพราะว่าแต่ละรุ่นขนาดความยาวของหัวเดือยข้างในอ่ะ มันจะเป็นหัว paper บ้าง หัวเห็ดบ้างอะไรเงี้ยน็อตอะแล้วแต่นะครับ เราก็จะหาใส่ไปให้นะครับ นี่ก็เป็นของใหม่นะครับ ผมจะ mark ไว้ด้วยนะครับ เขียนวันที่ไว้ แต่สำหรับ การเปลี่ยนหัวก็จบลงนะครับ ใช้ได้ทุกโหมดนะครับ เครื่องนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรเสียนะครับ เราไม่ได้รื้อเครื่องนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งมานะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ